ตัวนี้เป็น temperature sensor นะครับ ถอด ตัวนี้ สายแพร ตรงนี้นะครับ ของหน้าจอนี้มานี่ กดก็ดึงออก นี่นะครับ แยกเป็น อันนี้เป็น หัววัดซ็อกเก็ตเสียบของ ไอตัว flow sensor นะครับ ถอดตัวนี้ออก ก็ ก็ต้องมี ไขควงแฉกนะครับ screwdriver ตรงนี้ออก สี่มุม ถ้าจะให้สะดวกก็ต้องวาง แบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น body อันนี้เป็นส่วนของแผ่นเซลล์แล้วก็มีซีล อันนี้เป็น flow นะครับ ก็ใช้ตัว ประแจ หมุนออก แล้วก็ดึงออกมา ตัวนี้จะมีซีลอยู่นะครับ แล้วก็แกะตัวนี้ออก แล้วก็ เอาไปใส่กับตัวใหม่นะครับ แล้วใส่สมมติตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เราก็สวมเข้าไป แล้วก็ ออกไปให้ทิศทาง ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ ทางเหมือนเดิมแล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้ โอลิงตัวนี้อาจจะเป็น เทปพันเกลียวช่วยนะครับ เพราะว่า ทาง ของอะไหล่ตัวใหม่มันไม่มีมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกอบ ดู ความสะอาด ตรงนี้ครับ แล้วก็ประกอบให้ถูกทิศทางนะครับ เข้าไป แล้วก็การล็อกด้วยไอ้ตัวล็อก พอตึงๆมือนะครับ นะครับ แล้วสายมันจะมีสองเส้น ไอตัว ที่เป็นเส้นสั้นก็คือจะเป็นโฟลว์แล้วก็ เสียบใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ เสียบ ที่บอร์ดหน้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ สายแพร เสร็จแล้วก็ประกอบ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ที่การวางให้วาง แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันด้วย ขันให้พอตึงมือก่อนนะครับ ขันไขว้นะครับ พอตึงมือก่อน ตัวนี้ก็ ตึงมือก่อน อันนี้อย่าขันแน่นเกินไปนะครับ พอตึงๆมือ เพราะถ้าขันแน่นตัวนี้จะแตก ตึงมือนะครับ พอให้ มันกด ตัวซีลกดนะครับ มานี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวโอลิง นะครับแล้วก็ กดลงไป ดู ว่าเข้าหมดหรือยัง ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ